สวัสดีค่ะ พบกับฟาร์มคุณแม่เปล่งอีกแล้วนะคะ ถ้าอยากให้บอนสีสวยเป็นพุ่มแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมรดน้ำนะคะ การรดน้ำบอนสีเนี่ยเป็นความสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องรดน้ำบอนสีทุกวันค่ะ บอนสีที่อยู่ในตู้เนี่ยให้รดน้ำวันละ1ครั้งนะคะ เลือกช่วงเวลารดตอนเช้าหรือตอนเย็นนะคะ และช่วงตอนกลางวันเนี่ยห้ามรดน้ำเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนจัดนะคะ ต้นบอนสีของเราก็จะน็อกได้ค่ะ และบอนสีที่อยู่นอกตู้แบบนี้นะคะ เราต้องคอยเติมน้ำในถาดรองน้ำนะคะ ถ้าน้ำดูแบบว่าสกปรกแล้วหรือว่านานแล้วเนี่ยเราต้องคอยเปลี่ยนน้ำนะคะ เททิ้งแล้วก็เติมน้ำใหม่ลงไปได้เลยค่ะ ต้องคอยดูนะคะหมั่นตรวจเช็คทุกวันนะคะ อย่าปล่อยให้น้ำแห้งค่ะ แล้วก็พอเราเปลี่ยนน้ำแล้วเนี่ยเราก็รดน้ำเข้าไปด้วยเลยนะคะสำหรับบอนสีนอกตู้เนี่ยนอกจากถาดรองน้ำที่ห้ามลืมแล้วนะคะ เราต้องรดน้ำเขาทุกวันเหมือนกันค่ะ แต่ว่ารดวันละ2ครั้งนะคะ นั่นก็คือตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นค่ะ หลีกเลี่ยงการรดน้ำช่วงตอนกลางวันนะคะ ตอนเช้าเนี่ยก็ก่อน9โมงเช้านะคะ แดดก็จะยังไม่จัดค่ะ แดดยังไม่แรงนะคะ ส่วนช่วงเย็นเนี่ยก็รดน้ำประมาณ4โมงเย็น5โมงเย็นนะคะ เพราะว่าตอนช่วงบ่ายเนี่ยแดดกำลังร้อนเลยค่ะ ก็ไม่ควรรดตอนช่วงบ่ายนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราเติมน้ำเปลี่ยนน้ำให้เขาแล้วเนี่ย บอนสีก็จะดูดน้ำจากถาดรองนะคะ เข้าไปเลี้ยงลำต้นนั่นเองค่ะ เพื่อนๆอาจจะมีคำถามนะคะว่าแบบว่าน้ำแห้งแล้วเราเติมน้ำไปอย่างเดียวไม่ได้หรอทำไมต้องเทน้ำเก่าออกหรือว่าล้างถาดรองนะคะ เพราะว่าเมื่อเราแช่นำกระถางบอนสีมาวางบนถาดรองนานๆอาจจะมีเศษดินเศษอะไรหล่นลงไปนะคะ หรือว่าเศษใบไม้นะคะหล่นลงไปทำให้ทับถมกันเนี่ยอาจจะทำให้น้ำเน่าได้นะคะ เราก็เลยต้องเทน้ำที่ขุ่นหรือน้ำเก่าทิ้งนะคะ แล้วเปลี่ยนเป็นน้ำใหม่ค่ะ วันนี้ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็นำเทคนิคเคล็ดลับวิธีการดูแลบอนสีนะคะ มาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งและช่องแม่เปล่งล้านวิวใน YouTube นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย